ซึ่งการประกาศกฎอัยการศึกครั้งนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในความหวังของคนไทยที่ต้องการเห็นสังคมไทยนั้นยุติความขัดแย้ง แล้วก็นำไปสู่ความสงบสุขขึ้นในบ้านเมือง ติดตามความเห็นบางส่วนของประชาชนจากรายงานพิเศษค่ะ
ว่า มันจะไปยังไงต่อบ้านเมืองขอให้มันสงบสุขสักที
หกเดือนแห่งการชุมนุมทางการเมืองยืดเยื้อ มีการปิดเส้นทางการจราจร และสถานที่สำคัญทางราชการหลายแห่ง ทำให้ประชาชนและประเทศชาติเกิดความเสียหายในหลายๆด้าน โดยเฉพาะความรู้สึกของประชาชนที่อึดอัดกับสถานการณ์ทางการเมืองที่คลุมเครือและไร้ทางออก
เพราะว่าทนมาหกเดือนแล้วทุกคนก็อึดอัด
ครับ
บอกตรงอึดอัดมากๆว่า
<laughs> ครับ
มันจะไปยังไงต่อบ้านเมืองขอให้มันสงบสุขสักทีคืออย่าห่วงปากท้องพี่อย่างเดียว อย่าห่วงปากท้องคนหากินอย่างเดียว
ครับ
ห่วงความรู้สึกของประชาชนบ้าง
มุมมองของประชาชนส่วนหนึ่งจึงคิดว่าการที่กองทัพประกาศบังคับใช้กฎอัยการศึกเป็นเครื่องมือทางกฎหมายที่ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ทางการเมืองในเบื้องต้น และสร้างขอบเขตให้ผู้ชุมนุมแต่ละฝ่ายไม่ให้เกิดการเผชิญหน้าและเกิดสงครามกลางเมือง
ก็อยากให้ทุกฝ่ายอยู่ในความสงบ อืม ไม่ต้องแบบว่าไป ไปยึดตรงนู้น นู้นตรงนี้ อย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนไป เหมือนไปบังคับขู่เข็ญเขาต่าง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ คือ ถ้า ชุมนุมก็อยู่แบบสงบ อย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากการชุมนุมทางการเมืองที่ไม่ส่งผลกระทบแก่สังคมแล้ว สิ่งที่ประชาชนคาดหวังจากกองทัพนั่นก็คือ การดำเนินการด้วยความประนีประนอม ไม่มีการเสียเลือด เสียเนื้อ เพื่อคืนความสงบสุขของประชาชนในชาติ ให้กลับมาโดยเร็ววัน
แต่พี่ว่าถ้าถ้าป้าเป็น ใช้ชีวิตประจำวันนี้ก็ไม่ได้กระทบอะไรนะไม่ได้มีผลแต่ว่าพี่ก็ว่าเออดีเหมือนกันที่ว่ามันจะได้ไม่ไม่เกิดเหตุการณ์เสียเลือดเสียเนื้ออะไรขึ้นมาใช่ไหมเหมือนกับว่าตอนปีห้าสามเห็นไหมคนก็ตายไปตั้งเยอะตั้งแยะถึงจะมานี่ใช่ไหมล่ะ อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ
การออกมาขยับตัวของกองทัพท่ามกลางวิกฤตทางการเมืองขณะนี้ จึงเป็นความหวังที่จะช่วยระงับ ยับยั้งสถานการณ์ที่ไม่พึงปรารถนา ให้ประเทศได้เดินหน้าต่อไปได้ นำความสงบสุขกลับคืนสู่ประชาชน ทุกกลุ่ม ทุกฝ่ายโดยเร็ว ตามเจตนารมณ์ของประกาศกฎอัยการศึก ทั่วราชอาณาจักรในครั้งนี้